ดูพระเป็นภายใน1 นาทีกับโยเมืองลุงวันนี้ผมนำเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกพิมพ์ยันสูงขอบเดียวมาแนะนำเทคนิคการดูวิธีการดูจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะผมพยายามจดจำใบหน้าให้แม่นๆก่อนนะผมลักษณะเหรียญแบบนี้เนี่ยมีกันอยู่ในหลายรุ่นนะผมสับเหรียญพ่อท่านคล้ายแต่รุ่นแรกนะหน้าตานะผมจดจำไม่ได้ดีเลยนะครับและนะผมดูบริเวณนะผมในดวงตานะครับจะไม่ได้มีเป็นเม็ดดวงตานะผมลักษณะเป็นเปลือกตาบนเปลือกตาล่างนะครับต้องคมชัดนะครับผมทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะครับ และดูบริเวณไฝนะผมรุ่นนี้จะมีทั้งแบบไฝแตกและไฝกลมนะครับนี่คือไฝกลมนะครับผมไฝไม่แตกต้องแบบนี้นะครับ และนะผมถัดมาดูบริเวณหอหีบนะผมตรงนี้นะครับหางหอหีบด้านล่างเนี่ยลักษณะจะเป็นคล้ายๆเป็นเส้นเนื้อเกินขึ้นมานิดนึงนะครับผมคมๆนะครับและนะผมดูบริเวณวอแหวนนะผมลักษณะจะเป็นคล้ายๆลิ้นงูนะผมเป็น2แฉกออกมานะผมจดจำดีๆนะครับและดูบริเวณดอเด็กนะผมตัวนี้นะครับลักษณะจะมีเส้นแตกนะผมจากหัวนะผมลงมาจะหลดตรงหน้าใต้ดอเด็กตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับและนะผมจุดนี้สำคัญเลยนะผมดูคำว่ารุ่นหนึ่งนะผมไม้เอกนะผมจะไม่ได้เป็นก้อนก้อนเดียวนะผมลักษณะจะเป็นเม็ดไข่ปลานะผม2เม็ด วางต่อกันอยู่นะผมตรงนี้ต้องคมชัดนะครับ ต่อมาครับผมดูบริเวณนะผมคอควายนะครับจะมีเส้นแตกนะผมวิ่งออกไปนะครับลักษณะจะคล้ายๆกับสอสลานะผมตรงนี้คือจุดสังเกต1จุดนะครับ พื้นเหรียญนะผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะผมลักษณะพื้นเหรียญจะเป็นผื่นๆนะผมจะแบบว่าไม่ได้เรียบตึงซะทีเดียวนะจะมีเป็นเม็ดกลากๆขึ้นนะผมจะกระจายอยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะผมต้องดูต้องให้คมชัดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะพลิกมาด้านหลังนะครับผมหากเหรียญไหนนะผมมีรูเจาะปลิ้นๆแบบนี้นะผมนี่เยอะๆแบบนี้เนี่ยโอกาสแท้สูงแล้วนะผมแต่ถามว่าเหรียญแท้ที่ปลิ้นไม่เยอะมีไหมก็มีนะผมแต่หากปลิ้นแบบนี้เนี่ยช่วยพิจารณาได้เยอะเลยนะผมและคำว่ายันสูงเมื่อกี้นะผมที่ผมแนะนำไปก็คือนี่เห็นไหมครับผมปลายยันนะครับผมตัวบนสุดจะมาจรดนะผมกับรูเจาะแบบนี้เลยนะผมจุดนี้นะคือยันสูงนะครับและดูด้านซ้ายด้านขวานะผมของยันนะผมจะจรดกับขอบเหรียญนะครับผมทั้งสองด้านนะครับผมและดูนะครับผมตำหนิในพิมพ์นะครับนี่ดูบริเวณในยันตรงนี้นะผมลักษณะนะผมจะมีลักษณะเป็นเส้นวิ่งคู่ขนานนะผมแตกออกมาจากตัวยันบางๆแต่คมๆนะผมตรงนี้จดจำให้ดีๆนะครับและนะผมดูบริเวณยันตัวนี้นะครับลักษณะจะมีเป็นเส้นแตกคมๆนะครับผมบริเวณนี้นะครับ1เส้นนะครับผม และครับผมนี่ดูนะครับบริเวณประมาณ5นาฬิกานะผมประมาณ 4-5 นาฬิกาลักษณะจะมีเป็นเส้นแตกนะผมแบบนี้นะครับคมๆนะผมสำหรับพิมพ์ยันสูงขอบเดียวเนี่ยแบบนี้จะเจอทุกเหรียญเลยนะครับผมลักษณะพื้นเหรียญก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมกับด้านหน้าก็จะมีคล้ายๆเป็นผื่นนะครับผมแบบนี้นะครับจดจำดีๆนะผมลักษณะประมาณนี้เนี่ยท่านดูแค่นี้ผมว่าสามารถพิจารณาได้แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับผมสภาพสวยๆนะครับผิวแดงๆแป๊ดๆเลยนะผมจมูกดีๆนะผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นถึงแสนนะครับผมลองส่งภาพมาชมมาได้ทาง ID Line @143tdmn นะครับ